Think she's a treat herself a decent time piece.
She nearly treated herself to it.
Looks like a hammer again. Don't think I can both horse. Doesn't mean that she didn't jump at her. She was the one seen an hour for one. Yeah, okay, really.
Well, I'm not right.
Scratches.
Bruise.
Yeah, maybe a claws. Let it down off the claws. Save the best for last. There's the pan. There.
What are they?
Can't see again.
See if these are the same as last time. Good.
Ah, you should read this, the ancient knowledge.
That ain't true, sir.
Technically, yeah. You should phone a tunnel or a quarry. Maybe somebody's nurturing it. Maybe it's a plant to ward off witches.
Not working, is it? Here I am.
I can stop a dead walking in.
How old is it, do you think?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่กัน Life in Denmark นะคะ ตอนนี้กำลังต้มซุปไก่นะคะ อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน กำลังเดือดเลยค่ะ ซุปไก่เดือดจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็ช่วยส่งกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆค่ะ
Probably ran over a fox. Using that to put the fox out of its misery. Probably picked these things
เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะ มาทานข้าวที่เดนมาร์กนะคะทุกคนนะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ Hello my friend Hello my friend around the world นะคะ Thank you very much for visit my channel. Thank you very much. My name is Kan Life in Denmark นะคะทุกคน
Same weapon.
You know about this uh, food name ซุปไก่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทั้งชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะ แล้วก็ชาว around the world นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ ต้มซุปไก่ด้วยกันค่ะทุกคน
What's the expression phone message wipes his changing cars and find that
Now, if anyone's going to kill Roxy, Roxy, well, he's on the work. Or I could go message needs to and one thing. Now, if anyone in there wants to, what do the police phone now? Ooh, it's easy enough. You work for him, fancy it?
I got you.
What if?
สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่กัน Life in Denmark ค่ะ ชีวิตของอ้ายชาย สวัสดีค่ะ love หนึ่งครับ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ รอเพื่อนมาจนซุปไก่เริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตอนนี้ต้มซุปไก่อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน หม้อนี้ก็หลายร้อยนะ ไก่ก็สี่ชิ้นนี่ก็น่าจะตกร้อยบาทนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ มันฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ชีวิตของไอ้ชายเนี่ย คือใครเนาะ น้องหมอหรือเปล่า หรือว่าคุณวีโวคะ เผยตัวตนออกมาด้วยนะคะทุกคน <laughs> อยากรู้จักค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้เอามาเปิดได้ส่องดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปตามตามที่บ้านนะคะ ชีวิตของไอ้ชายนะคะ ชีวิตของไอ้ชาย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะทุกคน <laughs> จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ก็มีสักครั้งในชีวิตหนึ่ง จะซาบซึ้งกับหัวใจ อ๋อฟ้านเอง ขอบคุณจ้าฟ้าน อ่านบทกลอนแล้วร้องไห้ ฮัมเพลงได้ตลอดคืน ลม ลมหายใจ แห่งความคิดถึง <laughs> วันเพ็ญสวัสดีจ้ะ ไปไปจอดไว้ให้วันเพ็ญน่ะ ออกไปไหนถึงไหนถึงไหนอะไม่รู้กี่ชั่วโมงนะคะน่ะ ลืมไปเลยวันเพ็ญ ไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านคุณน่ะ กลับมาเห็นสายพินร้องเพลงอยู่ อุ้ยตายหมอ
You didn't see me.
ทุกคนอยากจะเห็นไงซุปไก่เดือดนะคะ ก็เลยมาดูนะคะ ตอนนี้กำลังต้มเส้นไอ้นี่นะ เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะ นี่นะเนี่ยเนี่ยนะนะนี่นะย้ายค่ะย้าย เนี่ยกำลังต้มเส้นนะคะ จะกินกับไอ้นี่นะซุปไก่อะพอดีไม่มีข้าวนะขี้เกียจหุงข้าวก็เลยจะต้มกับเส้นอันนี้นะจ๊ะทุกคน จะกินซุปไก่กับไอ้นี่นะจ๊ะมักกะโรนีเนาะเรียกกันไปถูกนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกค่ะ รอก่อนนะ หกสิบสาม ท่าน ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งจอดทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ จอดมาน้องก็จอดไป บอกเป็นหยังดอกวันเพนไลฟ์ไม่นานจ้ะไลฟ์ไม่นานจ้ะ ไลฟ์เก็บชั่วโมงไปนะ อ๋อ มีชีวิตของไอ้ชายด้วย เป็นยังไงมั่งอ่ะฟันฟันอยู่โคเรีย เป็นยังไงบ้าง ดีไหม โคเรียดีไหม เกาหลีเมื่อก่อนน่ะ พี่กันชอบมาก พี่กันไปเที่ยวเกาหลีมาสามครั้งแล้วนะ ไปเที่ยวมาสาม สามรอบแล้ว กะว่าไปแล้วจะไปเจอโอปป้านะ หนาวหนาวพอดีครับ อ๋อ ตอนนี้หนาวหนาวเนาะ อันนี้น่าจะยังไม่สุกอ่ะ พี่กันใส่ต้นหอมไปละ สีสันค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะ ใส่ต้นหอมนะอืมวันเพ็ญได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไลฟ์ก็ไลฟ์นะ ยังมาห่วงอีกนะ อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะทุกคน รสชาติอร่อยนะ เดี๋ยวจะกินกับมักกะโรนีนะคะ ทุกๆคน ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะเสียบไปอีกนะคะ ให้ต้นหอมเขาสุกหน่อยนึงนะ Hello my friend thank you very much Hello my friend เอ่ออีโดล่าอีโดล่าขึ้นไลฟ์อีกแล้วค่ะ Hello my friend around the world นะคะ Thank you very much for visit my channel Thank you thank you very much อีกไม่นานจะอีกไม่นานก็ลงไลฟ์แล้ว
And we don't even know it.
ไลฟ์สักสั้นๆแล้วกันวันนี้
They're killing the same
วันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ยาวไลฟ์ไปแล้วล่ะครึ่งชั่วโมงนะก่อนหน้านี้
And priest alone in that cottage. She's finished the survey, green light to the
มันยังไม่เดือดเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ดึงปลั๊กออกนะมันเดือดจัด ขอบคุณจ้าสำหรับสิบเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง อยากฟังเพลงหรือเปล่า ร้องแต่แบบว่าจะร้องไม่จบนะร้องกระท่อนกระแท่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ร้องเป็นแบบว่านิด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 นะ สงสัยบอกเพื่อนบอกว่าไม่ชอบร้องเพลงนะคะไม่ชอบฟังเพลงนะรีบรีบออกไปอย่างเร็วเลยนะคะทุกคน ทนไม่ได้นะคะทุกคน ทนไม่ได้ค่ะ อยู่อีกอีกสองนาทีค่ะเพื่อนๆสองนาทีค่ะขออีกสองนาทีนะจ๊ะสองนาทีก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจนะขอบพระคุณนะที่ที่มาดูเอ่อซุปไก่เดือดนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณจากใจค่ะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรนะคะหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังในทุกๆสิ่งนะคะเอกไอโกสวัสดีค่ะขอบคุณนะที่มาให้กำลังใจพี่กันนะพี่กันยินดีต้อนรับสู่บ้านกัน Life in Denmark นะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆค่ะมาพี่กันก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะบ้านผมฝนตกครับอ๋อที่นี่เย็นค่ะลมแรงค่ะแต่ว่าไม่มีหิมะนะโอเคค่ะพี่กันจะบ๊ายบายแล้วนะลงไลฟ์แล้วนะขอบคุณนะคะทุกๆคนไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า